ครับสวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆพี่น้อง วันนี้ก็ พาพี่พาน้องมาชมเส้นทาง นะครับทางแม่ออนนะครับ แม่ออนแม่ออนสันกำแพงนะครับเส้นทางเก่านะครับแม่ออนสันกำแพงเส้นทางเก่า ชีวิตคือการเดินทางนะครับการเดินทางคือประสบการณ์ประสบการณ์คือกำไรชีวิตนะครับ แม่ออนสันกำแพงก็เริ่มจากไฟแดงมาไปหาตัวอำเภอแม่ออนก็ประมาณจัก เก้ากิโลสิบกิโล บ่ไกลนะครับ เป็นถนนแล่นไปนำหมู่บ้านนะครับแล่นนำหมู่บ้านนำชุมชน เนาะ ไหลทางก็บ่ค่อยมีดอก ครับภาคเหนือสิเป็นจั่งซี้นะครับสิบ่ค่อยกว้างค่อยขวาง นอกจากหมู่บ้านเขาเจ้าสิสร้างใหม่นะครับจั่งสิกว้างขวาง ถ้าเป็นหมู่บ้านเก่าน่ะมันก็สิ ประมาณนี้นะครับแต่ดั้งแต่เดิม บ่กว้างนะครับสิแคบๆ ทางหลวงแผ่นดินก็หนึ่งศูนย์ศูนย์หกนะครับหนึ่งศูนย์ศูนย์หก ผ่านหลายหมู่บ้านนะครับซุมื้อเป็นหมู่บ้านเต็มไปเบิดนะครับ แต่ก่อนเนี่ยเป็น ทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่ ทิ้งช่องว่างไว้อยู่เดี๋ยวนี้เป็นหมู่บ้านติดพืชเลยนะครับ บ่ได้มาโดนแล้วนะครับเนี่ยเส้นเนี่ย พอไปเส้นใหม่นะครับเส้นใหม่เขาซ่อมอยู่นะครับต้องไปยูเทิร์น หลายหม้องนะครับจั่งสิกลับมาย้อนกลับคืนมาก็เลยว่าเอ้า ไปเส้นเก่านะครับเส้นเก่าออกสันกำแพงไปแม่ริม ไปแม่ริม ผ่านบ้านจ้องบ้านแจ้งนะครับผ่านบ้านจ้อง อำเภอแม่ริม ก็ง่ายขึ้น เนี่ยสิผ่านตรงไร่ตรงนาตรงส่ำนี้แหละ
ยาสูบติ
โอ้ย ป่าบักสีดาตั่วขวามือเรา
บ่เนี่ยนะยาสูบบ่
บ่แม่นเขาบ่ปลูกดอกยาสูบ
ยาสูบยา
บ่ปลูกยาสูบ
ฮะ
เดี๋ยวนี้บ่ปลูกยาสูบให้ผลผลิต ต่ำเขาบ่ปลูกดอกปลูกให้พืชที่ ตอบแทนสูงตั่ว
ในเฮ็ดนานั่นแหม
อืม นาล่ะ เจ้าเฮ็ด นาไร่หนึ่งสองไร่เขาเจ้าเฮ็ดคุ้มคือหยังนี่แถวนี้ บ่ปล่อยดินให้ว่าง หมุนเวียนกลับไปกลับมา คุ้มค่าคุ้มราคาคือหยัง บ่แม่นยาสูบยาสูบจั่งใดแถวนี้เขาเจ้าบ่ปลูกยาสูบเนาะห่าเว้า จำบ่ได้แล้ว ร้องวัวแดง มันร้องวัวแดงนะครับ ร้องวัวแดง เส้นนี้ ตลาดหมู่บ้านเขาเดี๋ยวฮอดตลาดข้างหน้าเขาลงอีกบ่ลงเบิ่งเนาะ หนึ่งศูนย์ศูนย์หกทางหลวงแผ่นดิน บนตลาดก็ซื้อแนวไปกิน ศูนย์ ราชการเฉลิมพระเกียรติ ไปกวาดตะวูเด บาดคนบ่ที่บัดนี้ห่าง เป็นจุ่มเป็นจุ่ม ซุมื้อนี้ติดพื้นไปเบิดแล้ว คือกันกับทางออกมาปากทางบ้านเราแต่ก่อนบ่เคยมีบ้านคนซุมื้อนี้ เริ่มที่ บ้านสันโค้ง บ้านสันโค้ง สันโค้ง เป็นบ้านเราสิเอิ้นบ้านโนนติ บ้านโนนโคกโนน สันสันนี่เป็นเนิน
บ่โคกนั่นล่ะเห็นบ่โคกสูง โคกสูงโคกสว่างเห็นบ่
อืม มันเป็นโคกคือว่าโคกเป็นเนิน ม่อนจั่งเป็นเนิน อากาศมื้อนี้ก็ช่วงเช้าก็สิบห้าองศาบางหม้องก็สิบสี่ นะครับแถว สันกำแพงแถวแม่ออนนะครับสิบ สี่สิบห้า สิบสี่สิบห้าองศา ส่ำภาคอีสานเราล่ะพี่น้อง บ้านอิหยังล่ะบ้านเข้าในเมืองก็เป็น ตัวอำเภอ วัดสันโค้งเก่าอ๋อยังอยู่สันโค้งอยู่
โอ้ ตรวจ มันหนาวจ้ะ
เอ้า หนาวเป็น กิจ ของสงฆ์
โอ้เจ็บตีนแท้ๆเด้เกือบบ่ใส่
จริงๆแล้วเขาบ่ได้ห้ามเดะว่าบ่ให้ใส่เกิบบ่ใส่เกิบก็ใส่รองเท้าก็ได้
ถุงเท้าก็สิได้ ขาดมื้อละคู่มื้อละคู่พู้นแหล้ว
คู่ละห้าบาทหนึ่งเนาะซื้อมาใส่ว่ะ
บ่มีบ่มีถุงเท้าห้าบาทใหญ่ขี้ร้ายก็สิบบาท
บาทไปได้ใส่สองเที่ยอยู่ดอกสองมื้ออยู่ จะได้อบอุ่นร่างกาย
ทางนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดหน่อไม้ส้มขายคือบ้านเราอยู่จ้ะ
เฮ็ด กินคือกัน กินทั่วโลกล่ะ กินทั่วประเทศไทย สวยมาจักหน่อยเริ่มสวยมาจักหน่อยนี่ก็ รถมอไซค์ก็เริ่มแล่น มีรถแล่นแล้วเว้ยบาดนี้สวยมาเนี่ย ครับ เลี้ยวซ้ายไป <coughs> เชียงใหม่ครับอันนี้บ่เข้าเชียงใหม่นี่ไปแม่ริม ขับตรงไป ขึ้นออกไปบ้าน บ่อสร้าง
จ้องหลายหลาย
อืม
ทางจ้อง
บ่อสร้าง <coughs> ผ่านบ้านบ่อสร้างห้ากิโล จากสันกำแพงไปเดี๋ยวเห็นน่ะตัวอำเภอสันกำแพงตึกสูง ทางออดลอดสมัยกี้ มิตรสินด่วน แล่นผ่า ตลาดสันกำแพงทางหน้าเรา ขวามือตลาด ไปหาหม้องจอดยากก็เลยแคบ ตลาดลงไปด้านหลังคนหลาย มันจอดกักไว้จั่งซี้ แล้วได้ตลาด พู้นน่ะแนวอยู่แนวกินเยอะแยะ คนก็เริ่มพลุกพล่านอีกแล้ว หาหม้องจอดยาก จอดขวางหน้าร้านเขาบ่ได้ จอดจอดที่ละหน้าโลตัสก็จอดบ่ได้โดนนะหน้าโลตัส
เดี๋ยวก็แต่สิไปซื้อไส
หึ
สิไปซื้อไสจอดตลาด
ย่างย้อนกลับคืน
ตลาดอันนี้บ่มีตอนนี้
หึ
ตลาดนี้บ่มี
อันนี้มันเป็นตลาดแลงเขาเป็นตลาดเช้าอยู่พู้น พลุกพล่านพอสมควรเด้คนแถวนี้บ่ธรรมดาเดะ มอไซค์ไหลต่อกันต่อกันเลย สวยมาจักหน่อย จักหน่อยก็เริ่มไปโรงเรียน คนก็เริ่มไปทำงาน รถสองแถวหนึ่ง มีความนิยมอยู่นะทางนี้ ทางบ้านเรานี่ เซาเบิดความนิยมแล้ว สองแถวแทบบ่มีคนขี่แล้ว พฤติกรรมเปลี่ยนไป ว่าโรงเรียน โรงเรียนบ้านเขาวัดซ้ายมือเรานี่ พู้นน่ะ ย่างเรียงแถวเข้าโรงเรียนบ่ ตรวจเด็กน้อยผู้ใหญ่ตรวจเด็กน้อยเด้ ย่างเรียงแถว
ในเมืองเนาะจงจราจร เรีย
เรียนอำเภอจั่งซี้เดะนี่
แท็กซี่
นะผู้ปกครองมาส่งมาจอดแถวนี้ บาท ต้นฉำฉาหลายหลายอยู่นี่แต่กี้เรียงต้นเรียงต้นแถวนี้ หลายหลายตัดไปเบิดแล้วต้น หมดอายุ โทรม
ที่
แต่กี้มันหลายกว่านี้
ละลาย
โทรมเขาตัดลงไปเบิดแล้ว บางต้นก็หักใส่สายฟืนสายไฟเขาเนาะเขาตัดออก อันตรายอยู่เดะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับ ฮอดบ้านสันไร่แล้ว ใกล้ฮอดบ่อสร้างแล้ว คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับอากาศเย็นๆ สวัสดีครับ